เอาเพื่อตามไม่ห้าม
หามบ่
เอ้า
รถแม่นเฮาได้ <laughs> ไปแปดนึง
แล้วก็หามเอาข้าง
เออ หามน้อยนึงเนาะ คลิปนี้ก็สิต่อจากคลิปที่แล้วแหละสิได้พาเดียวไปเอาหมูนะ
ลุกเลยผ่านนะต้น ปลาดอมอย่างขาอยู่
งานรถทีมงานนี้เนาะวัดจะได้หมูนี่รถ ปุดปาดปุดปาดออรถ
เอาถึงข้ามเมืองคืนละ
เอ้า ช้อนก่อน
พวกไม่เห็น ไปไป
เอา มานี่ละยางเฮาต้นกระบกแล้วบัดนี้นะ นี่ต้นรถเลย มาหามีเห็นเชอะทีมงานว่าโต๊ะคักแล้วบัดนี้
มานี่มันใส่หมูนี่ไม่ได้ใส่หมูนี่นะ
เออ อันนี้ก็ว่าอ่านว่าหูอยู่หมูตัวนี้ อันนี้ยังพิษ ยังพิษอันทางใด
ปกติหมูตัวเดียวเนาะ
หมูตัวเดียวใช่ซ้ำหมูนะกัน
อยู่ยิงลง วัดมันยิง
เออ อันนี้ยิงประมาณนี้แหละ ประมาณกงไม้แหละ
เออประมาณนั้น
เฮามา มงนี้แหละ เฮามาพัด นี่หมูนะ อยู่นี่แหละ คอยยังพี่หาหมูมาแล้วหมูอยู่จะพี่โอ้คอยว่า
คอยเฮายางหมูอันยุคไม้หมูนั้นนะ
เออ
ไม้กับพานะ
เคยอยู่เนาะ
เอาไปหั่นตัวคือนึงนะ
โอ้เฮ้ยสลานคือไปเอาบุญนี่เนาะ <laughs> เขาเห็นรถให้กระเต็กแล้วเขาว่าไปเอาบุญ
หน้าบ่
เออชุดโชว์
จุดเลยที่กิเลสเด้
ทึกคอคือแบบเบิ่งมีคักคือว่าเห็นทึกคอลูกนึงเท่านักคือว่า มาเยอะฮอดแล้วล่ะ นี่แหละในนี่ อยู่ในนี่พี่น้อง มาต้นเยอะเมอจัดเถอะเช อันนี้ อันนี้ทำท้าถามอยู่เลย เมื่อพ่อว่าโตโตน้อย <laughs> เอ็ดถามอีได้หาที่จริงนะได้แล้วหมูนะ ฮะ เออ นี่
แต่ว่านี่อยู่
น้อยหนึงประมาณ สิบสิบปลายเมตร มันห้องก็ มันห้องไหลทัดทาดอยู่ เออ วอ นี่อยู่นี่ล่ะยังอยู่
กดปกนี่บ่
เออปกน้อยๆดอกมีปกหลายกลางคืน
โอ้ง่าย
ตัวได้ หมูตัวนี้เนี่ยหมูตัวโดดนี่เนี่ย
หมูตัวดอนนี่บ่ หมูเหี้ยวตันนะได้
หมูตันนั่น
ป้องละบัดนี้
เปิดอาทิตย์ เปิดบ่ อาทิตย์เจ้าเลย
เด้นี่
ตามโซ่บ่
ยาวเลย
เออหมูให้ตันตัวนี้แล้ว
หมูเหี้ยวตันบ่
อยู่ดอดนั่นเลยเนาะ ง่ายแล้วตัวนี้
ง่ายจังเนาะ
อันยังว่าอยู่คอยแต่สามเซาะมีปลาย
ขาวมามาบหมดนะ
เออจะโดนหมูเนาะเอ้ย
ผู้ชม
เรื่องให้กระตอนเนาะเนาะ
ผู้ชมดอน
โอ้โค้งขาวแล้ว
ครบขาวแล้วนี่ก็ ยังแล้วก็เห็นแตตามันอันเห็นกระโตรถนะ
มันขาวคือเดียว
ตามันสีขาวๆเริ่มๆเออว่ะตาแบบนี้หมู
มาแข็งแล้ววะ
มันแล้วแล้ว
บ่มัดพอแต่อันนั้นแต่สินะ
เลือดลงจะหึงในจานค้อนกับแห้วตันตัวนี้นะ
เออรู้โตแลนเนาะทึกดูเดียวเว้ย
ถ้าสบายล่ะ
เบิ่งเฉอะรู้เดียวเบิ่งเฉอะเบิ่งก็จะคือว่าทอดตะคอหันคอยเบิ่งมีคักบ่
เพื่อนตึกเนี่ย
ฮะ
หมด
หมด
หมดเลย
ตัวยาวเนาะ
นี่เลยเฮ้ยรถตัวหอนเอาไปแฮมาเนี่ย
จำปล่อยกับไปได้
จะว่าก็ไปได้แล้ว ทอรถเพิ่นได้เก่งกว่าหมู่เนี่ยเอาไปได้
แข็งแข็งภูเขากันเนี่ยเอาเนี่ยก็มันนี่
ก็ถือมีจะตายเลย
อ่างงอีล่ะ ถือรู้เดียวบ่ฮัน
กระแตหูละนั่นน่ะ
แม่นล่ะ
เออ
แต่โหว่าตาดูนี่มันมีตาติงงก็โต
เนี่ย
ตายเลย
เออเฮาหลายลูกอยู่เนาะ
<coughs> ชอบลูก
สองลูก
เอากระแตหูมันละอยู่เบ้อ
ตัวยาวเนาะได้ยังสามช่อ
มึงดู
ชอบมันต้น
สองสองสองปลาย สองยาวกว่าหมู่เด้
สามช่อสาม
อ่า
ก็คือ
สองสองคืบ
ก็คือพอดี
อืม
ของช่อนั่นก็ช่ออัน
สาม
เสาะ เสาะไปเลยเสาะนะ
ช่อแล้วอย่านะอันนี้ก็ยังลื่นก้นเลยฮะ
บ่แล้ว เสาะยาว
ช่อยาวโคตรโจ
เออของช่อหมู่นี่หมู่
เออเสาะยาว
อันนะเฮ้ย ขี่ล้อกลอยู่ได้
ทำว่าหนึ่งโลด
ขี่ล้อกลอยู่ได้
เสาะยาวกว่าหมู่เนาะ
มานี่เลยขี่ล้อกลนะมีรอบหน้าไง
ช่อหนึ่งแขนหนึ่งสามสามช่อ เป็นเดียวเฮ้ย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์คักแน่เนาะ
ไฟไฟโพด
แปดสิบเก้าสิบเนาะประมาณนี้
ดีแล้วนั่นสะพ้ายกินข้าวอิ่มแล้วเพชรเอ้ยนี่มี
นั่นแหละว่ายันมีมีแห้งก็เลยมีเบาะเฮ้อตอนนั้น
กินว่าเฮ้ยเจ๊
<laughs>
เฮ้ยมีก่อนนั่นนะ น้ำมันแต่ได้บอใช่ไหมสิ
<laughs>
เอานั่งลงรถเลย
แฮวเยอะอ้อแล้วตัวนี้เนาะ เริ่มเห็นแฮวหน่อยนึงแล้ว
เออเริ่มเห็นแฮมไงล่ะ
อึ๊บบอเตะมีน้ำเตะนะ
เออ
จำนี้
น้อยพอเนาะ
อืม
หาหมูคนบ่อนเลยเด้อ
สิบห้าโล
มาโลนึง
<laughs> บ่ต้นเว้าฮอดทางโลงนี่เพิ่นรับแบะมือผู้เดียว เสื้อรถจักรมือ
เรื่นนะเจ้านะก็น้องโตโตเนาะต้นดี
นั่นปะปอบ่จักแลไปได้ยก
ตัวนี้ตัวเนี้ยเนาะ
ก็ตัวยาวตัวนี้ ยันสูสีก็บ่ยักเอาดีบีดี จักได้เลย
ชิ้นตัวนี้ลายเนี่ย
ตัวนี้บ่สีลาย
มันยาวชิ้นยาว
เออ ตัวนั้นปุ่ม
แล้วมันสั้นด้วยจ้ะ
ปุ่มตัวนั้นพะเนาะ
อืม โอ้ยตัวยาวชิ้นหลายกว่า
ฮะ มีฮอดจะบ่ <laughs> น้อยเดียว จากโลแล้วเบาเกต
วันนี้เสียฮอดร้อยโลแล้ววันนี้เสีย
ประมาณแปดสิบ
ประมาณแปดสิบ
อันยกเอวันนี้ฮอดร้อยเลยยกเอวันนี้นะ
<laughs> ที่แรกสิบห้า
เด็กมาโล
หามฮอตบอนบ่
เอาปืนท่านะ
<laughs> เอาปืนมือนะบอก
วัดจะโดนรถกี่ดอก
ไกลเท่า
หนทางนั่นละ มันมีไก่เปลือนะค่อยฟังอยู่แต่ทางพี่ก็ได้ยินเสียงมันนะ
อ๋อหอด
<laughs> กินต้มไก่อิ่มแล้วเนาะ
ไม้นี่เอ้ย ตัดไม้อยู่
มีอยู่ก็เดี๋ยวอยู่บ่นะ
นี่
นี่ล่ะ
คือมีชูเจ้าจี้อันเด้
อันนึง
คือคอยสลังเห็นอยู่
มีไหมอันนึง
หาปืนเลยพวกไปเชื่อพวกรถน้องพวกปืนนะ
เอาเอาเสื้อพื้น ฮะ
รถน้องพวกไม้อะเปิดอินเด้ เอาคำมาเปิดแล้วรถ ต้องรับงานแล้ว
โอ้รอบนี้นี่มีเสียซ้ายเสียขวาเนาะ
เออ เซ่ตอนหามแน่เซ่เชื่อรถแน่
<laughs> ตอนเสื้อรถนี่เซ่ค่อยเอาไปไม่ได้ซ้ำเสื้อรถนะ ครึ่งมีแพ้ ต้นมันเอาไปได้เฉย
เก็บปืนตอนนามง
ผัดเกตอี
สามคัน
คอยเออ
รถโหนฟืน
พื้น
ก็ครบหมดคอหมดคันอะไร
ภูมิเอา เอา
เอาฟืนไปนำเพราะว่าบอนเฮานี่เหมาะอยู่ในการหาของอยู่ของกินแต่มีเหมาะก็คือฟืนนี่แหละเพราะว่าไซส์หมดเลย มันหลายลุ้นคนกันละ เพื่อกับ
มาเนี่ยมันนั่นนะ
เพื่อกับมักอยู่มงหัน สามคันนะคอยอมฟืนกับ สอนเบาสอน <laughs> เอามาฮอดที่พักแล้วละ
เฮ้ยเนาะ
ฮอดที่พักกับฟืนโอ้ครบบัดนี้
เนี่ยโอ้เลยเฮานี่นี่อะไรตัว
พกนั่นสองโตเอ๊ะ
กำลังพาเดียวโคพี่น้อง
พอแล้วเนาะ
ตามเห็นแล้วเนาะ
พูดโย่ให้เนาะ มันไม่ครับ
หุ่นหลายเดี๋ยวมีขั้นไม้ใช่ ขั้นไม้คุ้งใช่
อ่า ตัวมันแห้งแล้วเลย เชื่อน้ำนี่ไปรอบมาดู บ่จนมันเทนชนะที่น้ำฮดกันนี่
น้ำหดนะอ้อง่ายน้ำนะอันนี้เขาจี้แล้วบีได้เลย ตอนทำฉันจี้พุ่นเอาหดน้ำแล้วก็
รอบเมื่อเหยจอกนึงนี่
ลวกลวกเลย
มานะจี้นะเอาให้
หนึ่งเนาะ น้องทำ
นี่ก็ปาดตีนมันขันเขาบีหดน้ำใช่ไหมคือหดน้ำหมูใหญ่จะมีนะ
เข็นมาป่านี่เข็นมีแผ่นแบบนี้เข็นมาเสื้อทนๆได้นี่คักเลย ใส่แบบแจงดีแต่อันนี้
โทษเนาะ
มีทนมดไวคือว่า แผ่นซาก หมดเลย
มื้อนี้มันแดดเด้อนะมื้อนี้นะ
ที่ท่านในฮอตเสื้อซ้ำ หมูกระจี้เคยเยอะแล้วนะ เผาโคแล้วก็ทีมงานจะออกการเพิ่นว่า นี่ก็ จะได้พาเดียวปาดแล้วล่ะปาดเป็นแข้งเป็นขาสำแหละไว้ เฮาไม่ได้ หั่นเป็นตอนสิปานเดียวได้ เพราะว่ามันดึกแล้วพี่น้องเห็นว่าเสื้อสิหั่นเป็นตอนน้อยกะมันเต็งเดียว มันเสียไว้
ครับมีมันหมู
ยามมันสุง
มีมันเหม็นนั่นเนาะ
ก็เลยไว้เป็นตอนใหญ่เอา โอ้เหลืองคักเนาะ
นั่งที่มีหน้าเออ เบิ่งหมูอ่อนอยู่นะเห็นมัน
หมูอ่อนเนาะ โตมันยาวแต่ซิ
ตัวหมูตัวหมูตัวยาว ทางน้อยอยู่เลย มันจะรู้บ้าเนาะ
บ่ท้องแล้ว เด้อ แต่พ่อเขาก้อนเหี่ยวหักดอก
เกือบดัง <laughs> จอมหมูไม่ได้ แอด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 อยู่ โอ้คนก็ชอดๆไป
ไปกระหกเนาะ ตรงไรเบิ้งป้าไป
<laughs> เธอหน้า
ช่วงกันยาก
เธอหน้าใต้ยาอุ่นยุ่งไปพร้อมมาสอน หาบางที่หมูมันลงลงทางไปก็มีนะ
ย่างไก่อยู่ข้างในก็ได้บ่เห็นโผล่เขาคือว่าไปนำมาต้นนี้ไปย่างไก่
คือเดี๋ยวเนี่ย
อันนี้เชือบอนมีหูจักนะยาง
เลือดเจตลาย
จนท่านแสงโคมได้
อันนี้
มันรู้จักเลยนะไปพระนั้นน่ะ
อืม ยางคือท่านแสงโคมได้
เอ็ดอาทิตย์
กินนางกรอบก่อนนี่บ่ทอดกินหมดนี่
มาได้มาได้ มาเด้อกินหนังกรอบน้ำเดียวปะนี้
คิดช้อยดีกว่าเตะเตะดีกว่า เข้ามาไหม
อืม
ของพวกนี้กินได้
นุ่มเนาะ
ปีแปด
ผู้ดีกิน
บ้า เลยสี่แปด
เบิ่งกระโตมันคิดว่าหนังมันสิหยาบ มาแล้วผัดนุ่มๆ
อืม ครับ
ตัวนี้เชฟ ติดชีสนี่
แล้ว
ที่มีอยู่
หน้าท้องอ่ะ
ที่หาหนุ่มเลย
ชนอันนั้นมัน
ที่หาหนุ่มเลยเชฟเลย
ของแท้มันบอกเกตเอาไปปิ้งอยู่
ดื่มเพิ่น
อันนี้พอดีจะจี้ก่อนนี่นะ มันนี่เชฟเลย
อืม ไปจีรับก่อน
จี้ติดชีสนี่ กินไม่เชฟเลย
อ๋อนั่งอกหักนะ
มื้อนั้นนะบ่มีแม่นเยอะเข้าบ่จังหวะแซ่บมื้อนั้น
มันเมยเยอะเลย
โอ้คำกับคำตาโซดกินซีนกัน
อืม
หลังปิ้ง หมูตัวเทิกละมีแล้วเด้อ
ครั้งแรกวันนี้
อันใหญ่ขนาดวะ โอ้สันก็เอากาย <laughs> หอยกระโปะ
กินหำมัน
อือหือยังรูดอยู่
กินอิ่มอยู่วะตัวนะ
อืม
สวัสดี ตัวนี้รู้สึก
อันนี้เด้มีกินบ่อันนี้นะ
เออ
ลืมละ
ลืมแล้ว
เครื่องกระหนไว้หมดแล้วนะโคแล้วแล้วก็หนขึ้นค่าไว้ ฝนก็ตกบัดนี้เฮ็ด โอ้
เจอโทรไปหนึ่งเลย
ปลบปเป๊บปลบปเป๊บนะโทษแบบนี้อยู่พี่
ข่าวเอิ้นนะ
อันนี้บ่ โชยบ่
เอาวันนี้โคมแล้วทุกคนเนื้อเฮาเอาไว้ข้าวพวกคุยทำได้ต่อย คนกะปกไปปกไปมาแล
น้ำก็เมื่อยกิน้ละ
ว
หากระต้ม ต้มกินเนี่ย
ถอดทุ่ง
ไม่ได้กินกาแฟเลยพี่น้องนี่ก็เที่ยงคืนกว่าๆแล้วนะ
นี่ ทำมา
เนื้อเขาก็เก็บไว้หมดแล้วล่ะมีแต่อีกจักหน่อยก็สิได้หาพักผ่อนก่อน
มีทีอีกนะอันนั้นต้มเลือด
ส่วนเครื่องท้องมันกะ ทางทีมงานเพิ่นเอาไปโคอยู่อันนี้ต้มเลือดมัน ส่วนตับมันก็ยัง ตับกับปอดนะว่าสีต้มไว้ ก่อนอื่น เดี๋ยวกินก่อน ทีแล้วหมดมันแนวนี้ก็เดี๋ยว
แมงจับ
โยกินข้าวเริ่มอิ่มนะ
มีนาตีเลย
<laughs> เป็นทางไหม้แล้วแหละ
มีนาตีแล้วเนาะ
เริ่มอิ่มนะมันอิ่มแต่ต้มไก่อยู่พุ่น
อืม มันอิ่มแต่กระต้มไก่คุณน้อง
ปะจิใช่
<laughs> โอ้อย่าหลับแห้งเลยเอ้าเดี๋ยววันนี้ก็สิได้หารับหานอนก่อนนะ พุละมื้อเช้า เป็นแนวเลิกกะ พอพอเดี๋ยวอีกทีนึง โอ้คือยามหนาวแล้วเนาะ ตื่นมานึ่งข้าวผิงไฟ เดี๋ยววันนี้ก็สิได้พาเดียว โคเนื้อก่อนสำแหละเนื้อเป็นตอนปั่นเดียวนะ เอามือแบบดิบๆทีมงานว่า ว่าต้นจะมือแห้งแล้วซอนึงก็มือเพิ่นว่าเอาใส่ได้สามซอแห้งมือเลย <laughs> ซิมเครื่องในมันบ่
จิ้มเบื้องในก่อนจิ้มก่อนหมู
ชิม ชิมลาบมันยาชิม
<laughs> ตอนใหญ่แล้วเนาะ
คือ
ชิมเดี๋ยวว่าจะชิมน้ำมันเขา อันนี้ต้มง่ายบ่แม่นชิม
เอา
แกมกินแล้วอย่างนี้ ล้างไว้นานเลย
เอานะถึงมอเลยล้างก็ได้
ล้างแน่
ล้างก็ได้
อืม
อืม เยี่ยม
เดี๋ยวเราไปนั่งเอา
พาเดี๋ยวหนไปสำแหละ ไปโคแยกเป็นตอนน้อยเลย แยกเป็นขาขามีคู่
เฮ็ดจะมีสิบสี่กับสิบเก้าบ่
สิบสี่มีสิบเก้าไม่มีมาสอนนี่จะตัด เพิ่นจะตัดโซ่รถเพิ่นถามหากระเจ โอ้ย กับดักห้าหลังเซอร์มีเมดซ้ำ <laughs> เดี๋ยวมารอบหน้า มารอบหน้าเซอร์อีสองรอบนี้ได้เซอร์แต่สามหลังนึงนะ
สามโตเลย
ว่าเราสามหลังสามโต
มันร้อยดิ
มันกับมีคักไปเลยแหล้วครับ คิดว่ามีลุ้นอยู่ หายใจเหิงไปเลยละ
นี่มันแม่ไปชื่อมันลงง่ายอย่างนี้นะ
อืม
จะบอกเอานะฮะ
น้องใหญ่ละ
มันหามมันสิมาบนทางก็เชื่อเหี้ยวมัน
เออมันหลายทางกันละ แต่มันขึ้นทางเลยเลยเอาสองลางไปเซอร์ดอก
เดี๋ยวนี้
เซอร์สองลางลงมาแล้วถือรถใครได้
ยีบ
ยังละเยียบบ่
เมื่อเดือนสองยีบ ก็เธอสามเลย
เห็นอยู่โบกนะแต่กะ ไปเซอร์เมื่อวานในผัดย่านไม่ได้รัดแรง ยังมาค้ำก่อนก็เลยเอาไปสองหลางหันกับสี่โมงแรงยังได้ไป เลาะ อยู่ป่าพี่
อ่า
เฮ็ดดูฮุกน้อยเลย
นี่ชุกไปจ้ะ ชุกนะ
ชุก ชุกตัวนี้นะตัวน้าบีชุกนะ
แล้วนะ บืน
ไปฟื้นพุ่น พอเช้าแล้วก็ไปนอนแล้วตัวนี้เขา เขาไปถึงนึงพดแล้วก็ไปอาบน้ำมา
มีที่จำเราเจ้า
นี่นะ
จำอีดูสิ
ถ้าไปจำก็เฉยไม่ว่าเป็นเจ้าจ้าเลย
บ่แต่ว่ามันจะขึ้นนี่มันเป็นจะจำบ่
พ่อนี่จับเอง
เจ็บอยู่
เรียบ
เก้า
ตัดผมไม่รออันรอรอมันมาเนี่ยตัดอาทิตย์
อ่าตัดอะไรแล้วเนาะ
ค่อยบอกอยู่ตัดผมไม่ไปมาแน่
เออ
เฮ็ดเลย
เหรอ
ลงไปตัดร้านใหม่อีกนะครับ
หัวร้อนมันนี่
ไอ้ที่ว่าตัดผมตัดผมมาแล้วหันหน่อยอยู่มาอันนี้
ไม่ใช่ตัดมาที่เนี่ย
ใส่ชุดมัน
แหละ
ใส่ชุด
ยังโก้มีชื่อบอดมันก็ยังซึ้งอยู่
เอาลง
แก้วกลับใหม่ก่อน แก้วตัวนั้นลอยน้ำละ
อืมยาวโว้ย
ตัดเอ็นห้าโทน
อ่า
หันห้า
เลยเฮ้ย
หันห้าหันห้าห้าเอา
เอ็ดอันละห้าแล้วเนาะ
เออ
ห้าไม่ได้
ได้
สั้นปดบอก
เออได้ตัวนี้แล้วมันมันแยกเอาดอกนี่นะ
อันนี้เนาะ
นี่เอาเอา
สั้น
อันนั้นแล้ว
สั้น
สามสองอันเป็นห้า
เอ็ดเอ็ดสองครึ่งสองครึ่ง
หืม
เห็นบ่ เอ็ดสองอันนะผู้ดีแล้วก็อันที่สองนะ ไปตื้มกับอันที่สองตัวนั้น ได้สองต้นนะ
สองอันพอดี
อืม นะอันนี้กันแล้วอันนี้กันแล้วจะแยกเอา อันนี้นะได้สองอันนี้ได้สาม
มันก็มีเครื่องเลย
ได้อันละสองครึ่ง หาโต้อันสองตัวนั้นเอ็นยาวๆว่าแต่โต้ครึ่งนั่นนะเอาไปตื้มเดียวเพราะมันเป็นอันนั้น ก็ครบเลยวะ
หาน้ำหาคนมามันคูเด้อ
ปันเดียวยาว
เออคูสบาย
นี่
สามมันนะ อยู่แท้เอาแล้วแท้นี่เหรอว่าตัวเอาตัวนากับตัวบางมันมีคือเดียวเด้อยู่วันนี้มันบางเนี่ยตัวนี้มันนา
เอาเลยจ้ะ
ตัวนากระชั้นตัวเยอะบางกระยาวฮะ
เอาเลยบ่
นี่จีนจีนสันมันทุกคนเลย
ฮะ เชื่อตัวที่ห้าใช่
คนใหญ่เลย
ฮะ
หนึ่งสองสาม
ห้านะสองอันเป็นสองอันในไอ้นี่นะ
สี่ตัวนี้บ่ตัวที่นะไม่ล่ะ
อันนี้น้อยกว่าโม่เนี่ยมันเศษนี่
ฮะเออถึงแล้วนะนี่สี่แล้วแล้วมาเอาห้าโช
ตัวสองอันและหลายกว่าหมู่
นี่ หมดแล้วมาปาดสเกิร์ตนี้
เอาไปนอนเติมอะไรนะ
โซเล่เดี๋ยวเรื่องปั่นอยู่เนาะ
ถึงแล้วไปทำเล่นท่านนอนนี่นะ
อีกแล้วเชียว
นี่ตัวนี้ ตัวนี้มาเสื้อนี่ นี่
เดี๋ยวไปตับแจวนะ
ตัวนั้นมาช่วยตัวนั้น
แล้วอะไร
เฮ้ยคุณดูข้างเล่นที่เฮ้ยคนเดียวนะ
มันก็ดูแข็งมันอาทิตย์มันตัดเป็นข้อเป็นข้อนะ
ฮะ
อืม
เป็นตะพานใหญ่มันเอง เป็นเป็น
รู้
เอาจี้เธอได้ยุ่ง
มึงก็มายืนมึงก็มานั่งอยู่ข้างนี่เขตนะ ปิ่นปลายมีดไปพูด กายพุทธที่ใด
เอาอยู่เว้ย
มีดมาเช็ดที่
นะ
แสะเป็นต้อนบัดนี้
ตัวน้อย
มาสอนอย่าลืมเด้อขาเป็นโนนะ
เออแล้ว
ลืม
ขาแล้ว
ลืมขาเป็นโนเขาเว้าได้เขาเว้าควันนะ เขาไปสอนแล้วไปส่ง
ก็แบบเป็นโนคนนั้นแหละ
เนาะ
วันดีชื่อ
ไปมาแล้วก็นอกแจ้งนี่ของเลย
มันไม่จับ
ตามเท้าเข้าซอยเข้าเขาก็ได้ธรรมดา ควักสตีฟโลด มีมีอันซอยซิ
เขามีได้เอามาอยู่ตลอดบ่มี
เอ็ดกระเบนเนาะกระเบนไม้ ซอยเข้า
ที่ตับหมอนี่มีชู
อาทิตย์นี้มาเนาะ มันปกแล้วเนาะอาทิตย์เนาะ อ่านมาซ้ำ
มันไม่ได้ฆ่าไม่ได้เหรอ
ธรรมศาสตร์ดีเนาะ
เอาเลยเฮ้ย
ปั่นเสื้อบะตอง
น้องกาแฟเนย
ลืมนะ
คนลานำกาแฟกัน
ยูเซอร์กาแฟต้น
เอาเอาตัวน้ำมาก่อนเด้อ
อ๋อ
ครูพอปวดกระดูก
ยูเซอร์กาแฟนะ
โอ้ย
ที่ทงอองนี้
เอฟนะ
ที่ทงคือว่า
อืม
ลืมละ
นี่
เดี๋ยวนะ
ฮอนบายเลย
ห้าพูด ยุบเอาเลยเด้ออันนั้นก็เด้อ
หาตัวหนูแล้วบ่
เออครับแม่ต่อนี่ก็บินมาบินมาหนเอาหนเอา มันมากัดเอาซีดแล้วบินไปบินมา หลายห้างตามเบิ่งนะมันบินไปหลายทิศหลายทางก็ได้ ปุ๊อันนั้นก็ แซวๆอยู่ต่อนะ ปั่นแล้วแล้วพาเดียวหาธงแซวๆได้บัดนี้นะ หาถุงเสื้อเนื้อ
เต็มเลย
มาเอานะเฮ้ย
ไปห้าห้าแต่จัด
เสื้อตีนนี่คือ
เอา เลิกได้
เอาเป็นผู้ปั่นเอาตำลัง
เพราะแต่เป็นผู้ปั่นคือเดียว บายบาย เอานะเอาไปจะปั่นน้ำมู
เอาไปปั่นเนาะ
เอาเพชร หนึ่งสองสาม
แล้วนั้น
เฮ้ยเอาเดียวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาครับสองแล้วบ่
ได้อยู่แล้วจะมูไม้เอามูไม้ล่ะ
อันนี้เอาเอาขาปั่นเลย ดูมันเฮ้ยขาดมันเลยทุกอย่างจริง กินมันก็
อ่ะอาปั่นปลานี่คนละต้น
เอารอบนี้ได้หลายลื้นทีมงานได้หลายลื้นโหมันนะ รอบนี้ ทีมงานเฮอโหมัน
พูดมันคำเฮอเนาะ
พูดก็ได้
เขาจะโดนให้ลูก
มันโถเนาะ
เปลี่ยนว่าต้นรอบก่อนนะว่าต้นได้สองโหบ่ บ่ท่องเนาะ
โอ้โหหนึ่ง
เออผู้ละโห ต้นเนื้อมันน่ะผู้นึงมีได้ประมาณนี้พี่น้องประมาณสิบปลายโลหน่อยนึง
ได้มันธรรมดา
ผู้นึงอันนี้ ต้นเพิ่นถกน้อยเสื้อสองถง เอาอันนี้ก็ อุ่นเครื่องในมันนะ อุ่นเฮาสิกิน กินข้าวนี่นะตอนเช้าเนี่ย
ตอนนั้นเยอะ
โย
ซิมตับมันก่อน ปิ้งตับมันมือนี้ปิ้งแตะคืนนี่
ต้มก็มีนะ
ต้มป่ะ
ต้มก็มีเครื่องนึง
เออตับมันนะตับใหญ่หรือหม้อเนาะ
น้ำอุ่นหวานพักเป็นยำน้ำน้ำ
ตัวมันฮ้อนแซ่บ
มาขลังมันก็ว่าจะปิ้งละไม่มีปิ้ง
ยาก
น้ำมันไหมมันง่ายนี่มันขลังใช้กับปั้นนี่
จากโมงนอนคืนนี้ คอยนอน
สองโมง
คอยนอนสิบสองโมงสิบสองโมงปลายนั่นเองเจ้าก็ไล่ๆเดียวแล้วเนาะ
บ่ายโมงครึ่งทำโอเคคืน
เออ
ค่อยมาแล้วก็ไปล้างไส้มาต้มมาเพิ่มมาปิ้ง
กินเครื่องในได้วันนี้ได้ใส่ตันพุ่ง จำแจวมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเช้าเดียวผูกข้าวกันจนสดติ๊บสองติ๊บซ้ำนี้ทั้งหมดได้ คักอยู่บ่ใส่ตันมันเนี่ย
ทางหาไม่พอ
ทาอยู่ ก็เยอะข้าวแห้งนะ
เยอะเยอะวายนะ
เอาบ่วางเอา
มาเด้อทุกคนกินข้าว
มันยังไงหายพร้อม บุตรโกยมันยังไงหายอ่ะ
พอแห้งไงอ่ะ
หืม
มันเหี่ยวเลย
ก็เห็นเป็นโก้มีแห้งตรงนั้น
มียาแต่ก็จะยัดลงไป
นั้นแหละว่าก็กระยะลงก็ล่ะ แต่เก้ามีกาบน
นี่จะ
มันจะไม่ได้หมูนะ
ก็เว้นจะลงก็ย่ามเนาะก็จะ เว้นได้
ลงหูจักเจ้าแล้วใครได้ใครได้นะ
เราก็เว้นในก็ย่ามันเนาะยังจะลงก็คือ
อ้าวมากดแหละคอยมาผู้เดียวรอบนั้นลงมันคือโลด
ไม่ซื้อนะมาซื้อหน่อยเฮ็ดง่ายนะมัดไปแน่เนาะ
เกลียวไปเกลียวมา
กลางทาง
ซื้ออันไปเลยหางปลาหางปูนะ
เคี้ยวไปเคี้ยวมาเอาไปมา ผมเติบจากเห็นทางออก เห็นทางออกก็ไม่ได้เห็นนะฮะก็ได้บนเสือเสืองนำ มาจากเอามากดอยู่เชิงนั้นแล้วเนาะบน
กลางเว้นน่ะสบายอยู่ลงกะนอกจากคือแต่ว่าที่เหนือที่ใต้กลางคืน
แบบเดียวก็ปล่อยมันไปจังเลยจังงานทางนะ
อ๋อพอกะเข่งโซ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี่ก็โซ่ย่านพี่น้องไง เนื้อกับมัดเซอร์รถแล้วนะ เอาขึ้นมารอบนี้ก็มีพิษวังนะหมานคือเก้าหมานติดติดมาเลยแต่รอบก้อนนั้นพอดีว่าค่าเกี่ยวเข้า ก็เลยไม่ได้ขึ้น รอบนี้ขึ้นได้ขึ้นหมานรอบนี้ พาเดียวหาเก็บเครื่องเก็บของอยู่
มันเป็นมันนะเฮ้ย
ที่ได้พาเดียวเดินทางกลับนะ ปั่นเครื่องในปั่นตับ ปั่นพีเลอนี่แหละ
ตรงนั้น
สามพูด
ตรงนั้นโดยเฉพาะตรง
พอดีว่า ตัวนี้นี่ปะคือทีมงานคอยได้โหมาแล้ว
แน่มีแห้งแน่
ธรรมดามันปั่นสี่บนต้นเพิ่นเอานกคอตัวนึงปะอีเพิ่นกะเลยปั่นสามบัดนี้ เอาเก็บเครื่องเก็บของแล้วแล้วล่ะแต่ละคนก็ได้
เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นมันก็ช้ำอันนั้นละเจ็ดพัน
ส่วนเนื้อกะ มาสอนเพิ่นสีเอาไปแวะไปเฮอขาเป็นโน่เขาได้ เพราะว่า
อันอื่นมีแต่ห้าพัน
ซุมเฮาไปขอซื้อเมื่อคืนนี้นะ
อืมห้าพัน
ขอซื้อเขามีเอาเงิน
ได้ชมพิษ
ทีมงาน
ทำชีดิดมึกโอ้ยเฮ้ย
อีทีมงานหนึ่ง เขาเจ้าขึ้นมา
เต็มไว้ได้สี่สิบห้าวัตต์
นี่นะขึ้นมาแคมไฮ
อันนี้กินนี่ละ
มาหากิน
แคมหน้าเขาเจ้านี่ขึ้นมาหากิน ได้เดินทางกลับก่อนสำหรับคลิปนี้กะสิได้ขอถ่ายให้พี่น้องเบิ่งสำนี้ก่อน ขอบมกขอบเจอหลายสำหรับการติดตามหรือว่ารับส้ม เป็นในเลิกกะเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน